นำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ยอดธง สจ.โต้งปราจีนครับ
ครับหรือเจ้าของฉายาสจเบิ้มใช่ไหม
ครับ
อุ้ยสูงมากเลยหลังๆสูงขึ้นอีกไหมเนี่ย
สูงครับ
ตอนนี้เท่าไหร่170เท่าไหร่
ร้อยน่าจะเกือบ180ครับ
แต่ว่าเจอคู่ชกแล้วตัวเท่ากันเลย
ครับ
แสดงว่าไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบนะวันนี้เราต่อยเท่าไหร่อ่ะ
ใช่ครับ 123ครับ
น้องชายมาสอบยัง
มาแล้วครับ
ได้เท่าไหร่
123.9
ลดประมาณปอนด์หนึ่ง
ครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรผลงานหลังๆเป็นไงบ้าง
ครับผม ก็ชนะน็อกออโต้ครับ
ครับ
แล้วก็ชนะโล่เงิน
ครับ
ครับ
ล่าสุดชนะโล่เงินใช่ไหม แล้วก็มีชนะเพชรไทยแลนด์ด้วยปะ
อันนั้นนานแล้วครับ
หรือนานแล้ว
ครับ
ก็หลายเดือนแล้วหลังๆไม่แพ้ใครเลยนี่
ครับ
ผลงานดีมากเลยการฟิตซ้อมเป็นไงบ้างครับ
ก็ซ้อมดีครับมัน
ซ้อมอยู่
เพชรยินดีครับ
ครับอยู่พวกใครปั้มกับพวกใคร
อยู่ปั้มกับน่ารักครับ แล้วก็พวกพี่ๆช่วยๆนะครับ
ครับแล้ววันนี้เจอซูเปอร์เล็กเขาก็เป็นอีกหนึ่งนักชกที่ชกยากเหมือนกัน
ครับ ครับผม
น้องชายวางแผนไว้ยังไง
ก็มี
จะเดินจะถอยจะรับจะบุกหรือยังไง
ก็เรื่อยๆครับ 3 ยกแรก
ครับเราเป็นมวยซ้าย
ครับ
จริงๆเราชอบชกแบบไหน
ก็
ฝีมือปะ
ถ้านำก็ฝีมือครับ แต่ถ้าเป็นรองนิดหน่อยก็เดิน
ก็เดินได้ถอยได้
ครับ
ถนัดทั้งเดินและรับเลย
ใช่
ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
18
ครับน้ำหนักปล่อยๆประมาณสัก60กว่าปะ
62ครับ
62 โลคนที่ไหนเนี่ย
ฉะเชิงเทราครับ
โอเคพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับ
ก็วันนี้เป็นฝากพี่น้องชาวฉะเชิงเทราครับช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมครับทำเต็มที่ครับ
ครับ เราคู่เอกช่วง2นะ
ครับผม
โอเคคู่8ยอดธงนะครับ ครับ
สวัสดีครับ
ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์นะครับคู่เอกช่วง2เจอยอดธงนะ
ครับ ครับ
ไฟที่แล้วเนี่ยที่ต่อยหยกมรกตเนี่ยวันนั้นน้ำหนักเท่าไหร่
120ครับ
แล้ววันนี้
123ครับ
เริ่มจะเต็มอีกแล้ว
ครับเต็มครับ
เฮ้ยมันโตแบบเดือนต่อเดือนเลยเหรอ
น้ำหนักปล่อยจะ140แล้วครับ
เฮ้ยเหรอ
ครับ
โอ้โห
ทำมาก็เหนื่อย
เหลือเชื่อนะทำไมเราโตแบบเดือนต่อเดือนเลยเนี่ย
ครับ
แต่การฟิตซ้อมเป็นไง
โอเคครับปกติ 100%
โอเค ซ้อมจิตเมืองนนท์
ครับ
ไฟนี้ก็คงจะ123ไฟสุดท้าย
ครับก็น่าจะขึ้นไปสักร้อยก็
25 26
25 26 ประมาณ
โอ้โห ตอนนี้เราสูงเท่าไหร่เนี่ยพี่เห็นสูงขึ้นอีกแล้วเนี่ย
73 74ประมาณ
แต่รูปร่างตัวเท่ากับคู่ชกเลยนะ
ครับ
ยอดธงเขาก็ตัวเท่ากันเลย
ครับ
น้องชายวางแผนยังไงเขาเป็นมวยประเภทตีนซ้าย
ครับ
น้องชายมวยฝีมือ
ครับ
ชิงกันออกมั้ง
ก็ต้องชิงกันออกครับ
ครับซ้อเอว่าไงบ้าง
ก็สู้ให้เต็มที่ครับ
ครับมีอัดฉีดอยู่แล้ว
มีครับ
นายใหญ่สมจิตมีอัดฉีดอยู่แล้ว
ครับ
นะครับร่างกายทุกอย่างพร้อมหมด
พร้อมครับ
แค่ว่าน้ำหนักเนี่ยเริ่ม
เริ่ม
จะตึง
ตึงแล้วครับ
123ไม่น่าเชื่อนะเพราะว่า คือดูบางแต่ว่าสูงอะนะ
ครับ
น้องชายปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้ย่าง19
ครับจากจังหวัด
ขอนแก่นครับ
น้ำหนักปล่อยๆขออีกที
ประมาณ
ถ้ากิโลเป็นเท่าไหร่
ให้กิโล
65ได้ไหม เฮ้ยเกิน
64 ได้
อ๋อ 64เหรอ
63 64
โอเค พูดอะไรกับแฟนมวยที่ติดตามเรานิดนึงครับ
ก็ฝากเป็น แรงเชียร์แรงใจให้ผมด้วยครับวันนี้มาสู้เต็มที่ครับมาเยือน
โอเค ซุปเปอร์เล็กจิตเมืองนนท์คู่เอกช่วง2นะขอบคุณครับ การ์ดอะพี่จะถามตั้งนานแล้วการ์ดเราไปเอามาจากไหนไหนถ้าตั้งการ์ดตั้งให้พี่ดูหน่อย นี่คือยังไงอ่ะมันยังไง
มันเป็น
เอกลักษณ์เหรอ
ครับผมว่าไม่รู้ผมตั้งมา
เอามาจากใครปะ
ไม่ได้ออกมาจาก
เหรอขออีกทีขออีกที
วัด
เนี่ยเออไม่เคยเห็นเลยโอเคครับ
ครับ